เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่องมรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยตอนบน ทำให้หลายจังหวัดในภาคเหนือ และจังหวัดเชียงใหม่ เกิดฝนตกหนัก และตกต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง ระดับน้ำสาขาและน้ำปิง เริ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานชลประทานที่หนึ่ง และหน่วยงานต่างๆ ได้ออกประกาศเตือนภัยแก่ประชาชน เตรียมความพร้อมยกของขึ้นที่สูง และเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ด้านสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ นำโดยนางสาวกมลวรรณ นุชัย สหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ วางแผนเตรียมพร้อมรับมือ เก็บอุปกรณ์ เครื่องใช้สำนักงาน เอกสารสำคัญ ยกขึ้นที่สูง พร้อมเคลื่อนย้ายรถยนต์ราชการจอดไว้ในที่ปลอดภัย และนำกระสอบทรายกั้นประตู พร้อมแจ้งเตือนบุคลากรในพื้นที่เสี่ยง คอยติดตามสถานการณ์ระดับน้ำปิงตลอดเวลา
หนักเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ขาดเม็ดนะครับ ก็ยังโปรย
ระดับน้ำปิงสูงขึ้น และล้นตลิ่งในที่สุด มวลน้ำไหลท่วมบริเวณพื้นที่ต่ำและพื้นที่ใกล้แม่ปิง ในที่สุดเริ่มท่วมบริเวณถนนหน้าสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ และได้ลดระดับน้ำลงสู่ภาวะปกติในเวลาต่อมา ต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่องมรสุมพัดซ้ำเติมผ่านประเทศไทยตอนบนอีกครั้ง ฝนถล่มและเกิดดินสไลด์ในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ มวลน้ำมหาศาลจากโซนเหนือของจังหวัดเชียงใหม่เริ่มไหลลงสู่แม่น้ำปิง ในวันที่ สามถึงสี่ ตุลา ระดับน้ำปิงสูงขึ้นอีกครั้ง ในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชียงใหม่จมบาดาล น้ำปิงไหลทะลักท่วมเมืองเชียงใหม่ และแพร่ขยายไปยังเขตพื้นที่เศรษฐกิจ รวมถึงสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่สอง แต่ครั้งนี้มวลน้ำมหาศาลไหลมาอย่างรวดเร็ว แม้จะมีการเตรียมพร้อมรับมือแล้ว แต่มหาอุทกภัยครั้งนี้ได้ทำลายสถิติเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สร้างความเสียหายอย่างมหาศาล ส่งผลให้บริเวณพื้นที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ น้ำท่วมสูง ทำให้อาคารสถานที่ บ้านพัก เอกสารสำคัญ เฟอร์นิเจอร์ และอุปกรณ์สำนักงาน ล้วนจมอยู่ใต้น้ำ เกิดเสียหาย พลังสามัคคีน้ำใจสหกรณ์เหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้พลังแห่งความสามัคคี
มารวมใจกันไว้
น้ำใจชาวสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ นำโดยนางสาวกมลวรรณ นุชัย
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎ
สหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ ผู้อำนวยการข้าราชการพนักงานราชการ
ร
และบุคลากร ร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาดฟื้นฟู เก็บกวาดสำนักงานและบริเวณพื้นที่โดยรอบ ขนย้ายสิ่งที่ชำรุดเสียหาย ทำความสะอาดพื้นที่ ล้างโคลน และซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้
มารวมใจกันไว้
เพื่อก้าวผ่านวิกฤตไปด้วยกัน
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวังดี
รวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมั่นองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวังดี